คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราค่ะ ประจำวันที่ 21 ธันวา ปิดท้ายด้วยประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับนี้เป็นฉบับที่ 9 ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เช้านี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์หนาวเย็นนะ และใน 2-3 วันนี้นะคะ จะมีฝนตกได้ทุกภาคค่ะ แต่เป็นฝนเล็กน้อย ก็เนื่องมาจากลมตะวันตกเคลื่อนผ่านค่ะ ส่วนภาคใต้ในวันนี้จะเริ่มมีฝนจากหย่อม 94B ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 21 ธันวาคมกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยที่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ราวๆ 17-20 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดด้วยเช่นกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ และในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณหัวเกาะสุมาตรา จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่าง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ทั้งทางฝั่งตะวันออกและทางฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 และก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็ควรหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุดีเปรสชันราอีค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 9 ลงวันที่ 21 ธันวาคม 2564 พายุดีเปรสชันราอี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ และก็จะสลายตัวในระยะต่อไปค่ะ โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ